สวัสดีค่ะป้าจอยสุนันทวดีอุทายโยนะคะ อยากจะต้อนรับคุณผู้ชมแต่เช้าทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เข้าสู่รายการข่าวข้นรับอรุณ เราเจอกันตั้งแต่ 6 โมงตรงเป็นต้นไปยาวจนถึง 7 โมงครึ่งค่ะ
เมื่อการขนส่งเครื่องมือทางการแพทย์หรือเอกสารสำคัญในพื้นที่ธุรกันดารค่อนข้างยากลำบาก กว่าจะไปถึงมือแพทย์ต้องใช้เวลานานมาก โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินในป่าเขา ไม่มีถนนผ่านก็อาจไม่ทันท่วงที ดังนั้นนักวิจัยไทยจึงพัฒนาซอฟต์แวร์ให้โดรนบินตามพิกัด แชร์ location ปั๊บบินปุ๊บ ประยุกต์ใช้กับการขนส่งเครื่องมือแพทย์ในเหตุคับขัน เพื่อลดอัตราความเสียหาย ร่วมทำความรู้จักกับผลงานและให้กำลังใจนักวิจัยไทยได้ในช่วง ข่าวข้นคนสำคัญ
ด้วยนะครับ
อ๋อ นี่ไง อย่างที่บรรยายเลยนะคะ เดี๋ยวสวัสดีทั้งสี่ท่านก่อนค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดี
ะ
บ ถือว่าเป็นเรื่องราว Amazing มากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ใช
แต่ว่าที่มันอยากไปเรื่องราวเกี่ยวกับโดรน
่ ใช่
แต่เป็นโดรนแบบพิเศษ
ปกติเราจะเห็นโดรนถ่ายภาพสวยๆ
อืม
งามๆ ทั่วไปเยอะแยะ อันนี้เป็นโดรนที่สามารถส่งของในน้ำหนัก พอประมาณได้ตามน้ำหนักที่โดรนสามารถรับได้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ไปส่งตามพื้นที่ต่างๆ โดยที่ปลายทางระบุพิกัดมาให้เราที่อยู่ต้นทางเป็นคนส่ง
ครับ
แล้วเราก็กด ตึ้งปุ่มเดียวไม่ต้องมานั่งกดซ้ายกดขวาอย่างนี้
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็บินไปเอง
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่แหละ วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ครับก่อนอื่น
ค่ะ
ขอแนะนำแขกผู้ร่วมรายการของเราทั้ง
ค่ะ
4 ท่านก่อนนะครับ
ค่ะ ท่านแรกค่ะ
เริ่มจากฝั่งของปาล์มครับ
คุณ Pisitmit Mit เกื้อกูลนะคะ นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับค่ะ
สวัสดี
อีกคนหนึ่งนะคะ น้องโชคชัยสุดล่าค่ะ เป็นหนึ่งในทีมด้วย
ครับทางฝั่งนี้นะครับน้องหม่องทองดีครับ และคุณประภัสศรีนนตรีครับก็เป็นคนที่ดูแลซอฟต์แวร์เกี่ยวกับโดรนที่มีความพิเศษ
ค่ะ
ความสามารถเฉพาะตัวนะฮะ
ใช่ น้องมองกับน้องโชคชัยเป็นนักบินโดรนนะคะ น้องมองจำกันได้นี่ แข่งจรวดไปคว้ารางวัลให้ประเทศไทยมานะ
ใช่ ครับ
มาพูดถึงเจ้าโดรนตัวนี้กันค่ะทำไมเราถึงจะต้องไป ทำโดรนปกติก็บินได้อยู่แล้วแต่เอาโดรนตัวนี้ไปส่งของได้ด้วยเนี่ย
ครับผม
จุดเริ่มต้นมาจากไหนคะ
ครับ ครับก็จุดเริ่มต้นจากโครงการหนูน้อยเจ้าเวหาเนี่ยที่เราสอนเด็กทำเครื่องบินทั่วประเทศเนี่ยนะครับก็เลยอยากจะ ให้เห็นผลว่าในเรื่องของอากาศยานเนี่ยในเรื่องของเครื่องบินเนี่ยไม่ใช่ของเล่นอีกต่อไปนะครับเราก็เลยอยากจะพัฒนาให้เห็นว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง
ค่ะ
โดยการร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติว่าทำยังไงดีที่จะให้เด็กเล่นเครื่องบินเนี่ย
ค่ะ
สามารถนำเครื่องบินไปใช้ประโยชน์ได้จริง
อืม
ก็เลยไปเห็นคลิปจากต่างประเทศนะครับที่เขาสามารถที่จะสั่งให้โดรนเนี่ยนำเครื่องมือแพทย์ไปช่วยเหลือผู้เจ็บไข้ได้ป่วยในขณะที่ไม่สามารถเข้าไปถึง หรือขณะที่ รถ เข้าไปไม่ทัน เราจะใช้โดรนเนี่ยส่งเครื่องมือแพทย์ไปก่อน ก็เลยทำให้เกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะทำตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
ตอนนี้การจะทำตรงนี้ขึ้นมาได้เนี่ยบ้านเราไม่ถูกสอนให้สร้างโดรนมาตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นในโครงการหนูน้อยเจ้าปัญหาเราก็สอนให้สร้างโดรนเหมือนกัน
อืม
แต่เป็นการ สร้างโดรนแบบ เบื้องต้น basic นะครับ
ค่ะ
ก็เลยคิดไปคิดมา งั้นเราลองนำของนอกมาดู ซึ่งของนอกเนี่ยเราก็มาดูว่าเขาพัฒนาอย่างไร
ครับ
ก็เลยเห็นแล้วเกิดแรงบันดาลใจ ก็เด็กหนูน้อยเจ้าไปหาเราสอนมาประมาณ 14 ปี อย่างคนนี้ก็จบปริญญาโทแล้วนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์
ค่ะ
ไฟฟ้าแล้วก็คอมพิวเตอร์ ก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปทำที่ไหน มาพัฒนาซอฟต์แวร์กัน ก็เลยสามารถพัฒนาซอฟต์แวร์สำเร็จด้วยการ
อืม
เหมือนกับของต่างประเทศเป๊ะแต่ไม่ได้ลอกเลียนเขา
ครับ
นะครับเรียกว่าเราเขียนซอฟต์แวร์ขึ้นมาเองนะ
เออ ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็สามารถที่จะบินไปตามพิกัดที่เราต้องการให้ไป โดยที่ปลายทางส่ง พิกัดมาให้เรา
ครับ
แล้วเราป้อนพิกัดเข้าไปในเครื่องเครื่องก็จะไปหาทันทีซึ่ง
ครับ
การส่งป้อนพิกัดมาให้เราเนี่ยก็อยู่ที่ว่าอยากให้เราไปที่ไหน
อืม
นะครับ พิกัดที่ป้อนมาจะมีค่า lat long
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คือความแม่นยำที่เราสามารถส่งเครื่องไปหาผู้ที่ต้องการให้เราไปหาได้อย่างแม่นยำและตรงเป้าหมายเป๊ะซึ่ง
นั่นหมายถึงว่าจะต้องมีสัญญาณของโทรศัพท์มือถือณจุดที่โดรนตัวนี้จะต้องบินไปหาถูกต้องไหมครับ
ใช่ ครับผมซึ่งในจุดสัญญาณโทรศัพท์มือถือถ้าในเมืองหรือที่โทรศัพท์มือถือเข้าถึงเนี่ยง่ายสำหรับเรามากแต่
อืม ครับ
ค่ะ
ถ้าเข้าป่า ทำไงดีไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ
อืม
เจ้าที่อุทยานแห่งชาติหรือคนที่จะเดินทางเข้าป่าเนี่ยจะต้องพกแผนที่ไปแล้วสามารถอ่านค่า lat long ได้เป็นองศาเป็นลิปดาอย่างเงี้ยก็โอเคเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมีสัญญาณโทรศัพท์เราก็สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้ด้วยการรู้พิกัด
อืม
สุดท้ายที่เขาขาดการติดต่อกับเราแล้ว
อืม
ค่ะ
เราก็จะใช้เครื่องตัวนี้บินไปจุดสุดท้ายแล้วก็ควานหาเหมือนกับการที่เหมือนกับฮอตกครั้งที่แล้วที่เขาชะเมาครับ
ครับ
ค่ะ
เราก็ใช้ระบบนี้เลยโดยที่เราไม่ต้องขึ้นเขาเพราะว่าไม่ว่าผู้สื่อข่าวหลายท่านหรือหลายๆคนขึ้นไปหาเนี่ยใช้เวลาเดินขึ้นไปประมาณ3ชั่วโมงกว่า4ชั่วโมง
อืม
อืม
แต่ของเราใช้เวลาแค่ 3-4 นาที
ก็ถึงแล้ว
ก็ไปถึงเป้าหมาย
ครับถามน้องประพัฒน์นิดนึงครับวิธีการทำงานของโดรนขนส่งตัวนี้เนี่ยมันเริ่มต้นการทำงานยังไงบ้างครับ
ก็คือ ในส่วนเราจะพัฒนาออกมาเป็น2ส่วนครับก็เป็นแอปพลิเคชัน2ส่วนเป็นตัวส่งกับตัวรับอะครับ
ครับ
ก็คือตัวส่งผู้ใช้ทั่วไปสามารถโหลดได้ใน Play Store ทั่วไปครับอัพขึ้นไปแล้วครับส่วนตัวรับก็คือจะอยู่ที่ศูนย์ใหญ่ก็คืออยู่ที่เราครับก็คือเราก็จะ
ครับ
เมื่อส่งพิกัดมาที่ศูนย์ใหญ่ปั๊บเราก็จะสามารถกดปุ่มเดียวแล้วโดรนก็จะส่ง ไปส่งสัมภาระหรือทำภารกิจที่จุดนั้นได้เลยครับ
อืม
อื นี่เป็นซอฟต์แวร์ที่เราพัฒนาร่วมกันขึ้นมา
ครับ ใช่ครับ
พูดได้เลยนะคะว่าเป็นของคนไทยเป็นผู้พัฒนา
ใช่ครับ
สภาพภูมิอากาศและก็สภาพภูมิศาสตร์ของแต่ละพื้นที่มันมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานของโดรนขนส่งตัวนี้ไหมฮะ
อ๋อมีครับก็คือเรื่องของโดรนเนี่ยกับเรื่องของเครื่องบินจริงนะครับ จะเหมือนกันเป๊ะเลยครับอากาศยานจะขึ้นได้ต้องเป็นท้องฟ้าหรือสภาพแวดล้อมที่เคลียร์อย่างเช่นเกิดพายุเกิดลมหมุนเกิดอะไรต่างๆก็เหมือนเครื่องบินจริงหมดเราจะต้องรอเวลา
อืม
นะครับลักษณะท้องฟ้าเปิดปุ๊บเราบินได้ทันทีนะครับแต่ตรงนี้จะอาจจะดีกว่าตรงเครื่องบินจริงนิดนึงตรงที่ว่า
ค่ะ
ท้องฟ้าไม่เปิดเราก็ยังบินได้เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในเครื่อง
อืม
แต่เราใช้เครื่องไปแทนเราเพราะฉะนั้น
ใช่
ค่ะ
โอกาสที่เราจะหาโดยที่ไม่ต้องรอสภาพแวดล้อมเปิดเนี่ยก็มีโอกาสมากกว่าที่ใช้ของจริง
อืม
นะครับ
ครับ
มาที่นักบินของเราทั้งสองคนบ้างพอมีซอฟต์แวร์แบบนี้เข้ามาเสริมเนี่ยการทำงานของเราเนี่ยถูกลดบทบาทลงไหมคะนักบินไม่ต้องควบคุมเองแล้ว โชคชัยก่อน
ก็คือ ก็ช่วยได้เยอะอีกนิดนึงครับ
หมายถึงช่วยตัวเราหรือว่าช่วยผลต่อผลที่เราต้องการคะ
ช่วยได้เยอะมาก ก็ช่วยผลที่เราต้องการ
อย่างเช่นไปช่วยคนได้
ใช่
อืม
ง่ายขึ้น
ครับครับ
ครับทางด้านน้องหม่องอะฮะพอมันมีนวัตกรรมตัวนี้เข้ามาซอฟต์แวร์ตัวนี้เข้ามามากขึ้นเนี่ยเรามีส่วนช่วยในการทำงานด้านนี้อย่างไรบ้าง
น้องหม่องล่ะคะ
ก็ช่วยตอน ประกอบเครื่องบินหรือไปทดลองเครื่องบินอะไรครับ
ครับ อืม
ก็ไปเช็คอินหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย
ครับแต่ว่าเราสามารถเซตระบบได้เหมือนรุ่นพี่ใช่ไหมเซตระบบปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็พาเจ้าโดรนตัวเนี้ยเข้าไปในป่าได้เราก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ครับ ทำได้ครับ
อืม
ซึ่งเดิมทีนักบินทั้งสองเนี่ยจะต้องบินเครื่องบินเข้าไป ค้นหาเหมือนกับนักบินทั่วไปที่มีอยู่ทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่พอมีตัวนี้เข้าไปปั๊บเนี่ยนักบินทั้งสองยังมีความสำคัญ เต็มร้อยเหมือนเดิมก็คือต้องคอยดูแลเรื่องของความเรียบร้อยเครื่องบินดูแลในเรื่องของระบบที่จะต้องนำเครื่องขึ้นเพราะฉะนั้นพอเครื่องขึ้นแล้วเขากดปุ่มปึ้งเดียวเครื่องไป
อืม ครับ ครับ
ยังไงถึงจะเป็นระบบอัตโนมัติก็ยังต้องใช้คนอยู่ดีเพราะฉะนั้น
ก็ต้องคอยควบคุมอยู่ที่ฐานปฏิบัติการเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับคือคอยควบคุมคอยแก้ปัญหาโดยเฉพาะระบบสัญญาณภาพซึ่งโดรนทั่วไปเนี่ยระบบสัญญาณภาพก็แค่ส่ง
นะคะ
point to point หากันเฉยๆแต่อันนี้เราสามารถที่จะส่งให้คนทั้งโลกได้ดู
อืม
ถ้าผมนำโดรนคนนี้นำโดรนลำนี้ขึ้นสู่ท้องฟ้าปุ๊บ ผมโทรหาท่านพิธีกรทั้งสองท่าน
ค่ะ
ตอนนี้เปิดโทรศัพท์นะครับใส่ password ผมเข้าไปผมจะขึ้นที่จุดไหน พิธีกรทั้งสองท่านก็สามารถมองเห็นภาพณบริเวณนั้นทันที
ครับ
เหมือนเป็นการถ่ายทอดสด
ใช่ real time เลยครับก็คือเราติดระบบ
อ๋อ
3G เข้าไปที่เครื่อง
อืม
ครับ
แล้วก็จะสามารถเห็นภาพที่อยู่ในป่าลึก
อ๋อ
ใช่ครับ
ในขณะที่ตัวเราเนี่ยไม่ได้เดินไปถึงแต่ว่าโดรนขนส่งเนี่ยไปถึงแล้วเราก็จะเห็นภาพสดไป
ครับ ใช่ครับ
real time เลย
ใช่ครับ
อยากจะถามว่าโดรนแต่ละตัวนะครับสามารถบรรทุกน้ำหนักได้กี่มากน้อยครับ
อ๋อขึ้นอยู่กับขนาดของโดรนนะครับขึ้นอยู่กับการแบกภารกรรมคือการแบกน้ำหนักของโดรนเช่นถ้าจะใช้แบกน้ำหนัก1กิโลใช้ลำนี้ได้เลยแต่ถ้าจะแบกน้ำหนักสัก10กิโลต้องใช้ลำใหญ่กว่านี้
อืม ครับ
นะครับซึ่งเรื่องของ
ค่ะ
ฮาร์ดแวร์เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนรูปร่างได้แต่ในเรื่องของซอฟต์แวร์ ใช้ตัวเดียวกันหมดเลย
ตอนนี้เราได้นำไปใช้กับหน่วยงานไหนบ้างแล้วครับ
ครับก็ที่เห็นชัดเจนเลยนะครับก็คือกองเรือนรขที่หลีเป๊ะนะครับใช้สำรวจในเรื่องของ
ครับ
คือจริงๆแล้วต้องใช้เรือเนี่ยวิ่งไปเนี่ย นานเพราะฉะนั้นทางท่านผบ.ที่อยู่หลีเป๊ะนะครับก็จะใช้เครื่องตัวนี้บินไปดูเกาะหินงามไปดูเกาะ
อาดังราว
อาดังราวีซึ่งตอนนี้
ี ครับ
แทบจะไม่ต้องออกเรือไปเลยใช้ตัวนี้บินไปก่อนเลย
อืม อืม
ค่ะ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูเรื่องของแหล่งพลังงานให้ดีแล้วก็อุทยานแห่งชาติแต่ละที่เรามอบให้ไป
ครับ
17 อุทยาน
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้อุทยานที่ใช้งานจริงๆเลยเนี่ยก็คืออุทยานแห่งชาติแม่วง
ค่ะ
เดินจากฐานไปน้ำตกเนี่ยแพร่กษาต้องใช้เวลาไปกลับประมาณถ้าเดินเก่งๆคือ6ชั่วโมงถ้าเดินไม่เก่งอย่างประชาชนอย่างพวกเราเดินไปนะครับใช้เวลาวันหนึ่งแต่เครื่องตัวนี้
อื้อฮือ
เราเช็คอินที่น้ำตกแห่งน้ำตกแพร่กษาแล้วขึ้นจากฐานไปใช้เวลาไปกลับ12นาทีเห็นภาพน้ำตกหมดแล้วก็บินข้ามขุนเขาไปหมดเลยครับแล้ว
ค่ะ
อืม
กลับมาอย่างปลอดภัย
งั้นเดี๋ยวเรามาดูการปฏิบัติการของโดรนลำนี้ที่เป็นโดรนจากประเทศจีนนะคะตัวนี้
ครับ ใช่ครับ
สัญชาติจีนแต่ว่ามาใส่ซอฟต์แวร์ที่พัฒนาโดยคนไทย
ใช่ครับ
ให้สามารถบอกพิกัดตรงไหนบินไปตรงไหนก็ได้
ใช่ครับ
นี่เป็นการควบคุมผ่านคอมพิวเตอร์
ผ่านคอมพิวเตอร์เลยครับครับ
ค่ะ รีโมทยังอยู่อาจารย์นะ
ครับผมก็คือรีโมทเดี๋ยวผมก็จะวางไว้เลย
วางไว้เลยไม่ได้แตะต้องไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้แตะต้องเลยเนื่องด้วยตอนนี้เราไม่ได้บินจริงนะ
อ่า
ค่ะ
ครับเราไม่ได้บินจริงแต่เราสามารถสาธิตให้ดูว่า
อืม
มันสามารถบินได้เหมือนของจริงนะครับโดยการที่เสียบสายต่อเข้าคอมพิวเตอร์
เคลียร์อันนี้เข้าแอปเรา
ตอนนี้เหมือนเราจะ
ครับ
control จากคอมพิวเตอร์ให้เห็นนะครับว่าเครื่องเนี่ยสามารถบินไปได้พอถึงจุดเป้าหมาย
mission เฉยๆ
อืม
แล้วก็จะทิ้งสัมภาระ
ครับ
ตามที่เราต้องการ ครับ
นี่น้องก็กำลังจะบังคับจากคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังตั้งความสูง นะครับเสร็จความ
ก็จะต้องเซตทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อน
ครับผม
แล้วค่อยกดปุ่มสตาร์ททีเดียวก็จะไปเลยทันที
ใช่ครับ
นะครับ
อย่าง
ตอนนี้
ในจอที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเหมือน เสมือนจริงเป็นเหมือน simulator อย่างนี้
ครับผม ใช่ครับ
รวมถึงจุดที่จะต้อง จุดหรือจังหวะที่ต้องปล่อยของลงเนี่ยเราก็เซตไปแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือจริงๆแล้วเรื่องจุดที่จะปล่อยของลงเนี่ยมันคือจุดที่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ
อืม
โทรมาหาเราเช็คอินมาหาเราเขาจะไปถึงจุดนั้นเขาจะปล่อยของโดยอัตโนมัติเลย
ครับ อืม
นะครับ
สมมุติปาล์มติดอยู่ในป่าต้องการยาแก้แพ้มากๆเลยกำลังจะช็อกแล้ว
ครับ ครับ
ส่งพิกัดมา
ผมใช่ผม
แชร์ location มาปุ๊บทางนี้ก็รู้แล้วว่า
เขาจะรู้เลย
ละติจูดลองติจูดที่เท่าไหร่
ใช่ครับ
เขาจะเซตเข้าระบบทันที
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
200 เมตรนะ
ครับตอนนี้ก็พร้อมบิน200เมตรครับ
ค่ะ
ตอนนี้บินเหมือนจริงทุกอย่างเลยนะครับ
อันนี้ระวังนะครับ <laughs> ใบพัดจะบินไหมครับ
ครับ ผมจับไหมครับ
ไม่
อ๋อไม่ครับ
อ๋อ
พร้อมแล้วตอนนี้เราลองดูที่คอมพิวเตอร์นะครับ
จอขวามือนะคะ
สตาร์ทเครื่องครับปึ้ง
กดเลยครับกดเลย
โอ้เลย
โกเลย
ก็เลยครับ
กดแล้วนะครับ
นี่ ติดไฟแวบๆแล้วนะคะ
ครับตอนนี้เครื่องขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้ว
ครับวิทยุเราก็ไม่ได้ control นะครับเราก็ปล่อยวิทยุไว้
ครับ ครับอันนี้ก็นั่งดูจากจออย่างเดียวเลยทีนี้
คือ ใช่ครับ
อันนี้เซตไว้200เมตรเดี๋ยวก็จะบินไปที่200 เมตร
ครับ ตอนนี้เขาก็บินไปแล้วนะครับที่200เมตร
ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วนะครับตอนนี้พอถึงแล้วจะทิ้งของแล้วนะครับ
ครับ
นี่
เดี๋ยวล็อกกัน
หมุนอยู่นี่คือกล้องของโดรนอ้าว
เห็นไหมครับ
ของนี่ก็ทิ้ง
ทิ้ง
พอถึงจุดที่เราเซตไว้เนี่ยของก็จะทิ้งโดยอัตโนมัติเลย
ใช่ครับ
โดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรอีกแล้ว
ครับผมเพราะว่าเวลานั้นเรากดปุ่มไม่ได้
ครับ
มันไกลเกินสัญญาณวิทยุควบคุมแล้วเพราะฉะนั้น
อืม
อ๋อ
เราจะต้องทำระบบที่เขาสามารถที่จะรู้ จุดสิ้นสุดซึ่งการรู้จุดสิ้นสุดเนี่ยเราต้องใช้ในเรื่องของ mechanic มาช่วย
ครับ
ค่ะ
เช่นพอไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาจะก้มกล้องเองเราก็ใช้ในส่วนของก้มกล้องเนี่ยเป็นตัวที่ เชื่อมสัมพันธ์กับเซ็นเซอร์
ครับ
เซ็นเซอร์ก็จะเป็นตัว ทำให้อุปกรณ์หรือสัมภาระนั้น วางตามจุดที่เราต้องการเวลาไปถึงเป้าหมาย
ค่ะ
ครับโอ้โห
ครับ
โอ้โหดีอ่ะ
คนดูทางบ้านหรือว่าหน่วยงานทางบ้านเห็นขนาดนี้แล้วก็สนใจอยากจะติดต่อขอไปใช้ทำงานนี่ต้องทำยังไงบ้างอะครับ
ก็ไม่ยากเลยครับเราจะให้เฉพาะหน่วยงานราชการเท่านั้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยผมอยากจะบอกเลยครับว่าใช้ทางการทหารได้ดีมากแล้วก็โดยเฉพาะ
ครับ
อืม
ความมั่นคงเนี่ย เราให้กับคนทั่วไปไม่ได้เราจะให้กับหน่วยงานราชการติดต่อมาทางสมาคมเรา
ค่ะ
ยินดีนะครับเรายินดีที่จะมอบให้เพราะสิ่งที่เราทำตรงนี้คือเป็นการทำดีถวายในหลวง
แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเอาโดรนไปแล้วต้องไปทำงานจริงใช้งานจริงอย่าเอาไปตั้งโชว์เพราะว่าเราจะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
ยึดคืนกลับมา
ใช่ครับอ๋อก็คือในส่วนตรงนี้ผมกับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและบังคับกับสำนักงานคณะกรรมการวิทยาแห่งชาติเราจะทำงานร่วมกัน
ครับ อืม
เราทำงานด้วยกันโดยปีแรกเราแจกไป17หน่วยงาน แล้วเราก็มาดูว่าใน17หน่วยงานที่เราแจกไปปีแรกเนี่ย หน่วยงานไหนนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงโดยการส่งผลงานมาให้เราดู
อืม
พอเราเห็นว่าเขาส่งผลงานมาให้เราดูแสดงว่าเขาไปใช้งานจริงๆปีถัดไปเราก็จะ สมาคมกับสำนักงานคณะกรรมการวิทยาแห่งชาติก็จะมอบลำใหม่ให้ แล้วนำลำเก่ามา
ค่ะ
อืม
ลำเก่าที่นำกลับมาเนี่ยเราก็จะมาทำแล้วจะมาเช็คทุกอย่างแล้วก็ นำไปมอบให้กับหน่วยงานที่มีความต้องการจะใช้ต่อไป
อ๋อเป็นการหมุนเวียน
ใช่เป็นการหมุนเวียน
ก็ถือว่าทำให้เกิดประโยชน์กับทุกหน่วยงานนะคะที่เป็นหน่วยงานราชการทั้งทางการแพทย์ทางการทหาร
ครับ ครับ
ได้ทำงานสะดวกมากยิ่งขึ้นและก็ช่วยเหลือคนได้มากขึ้นนะคะต้องขอขอบคุณทางสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับทั้ง4ท่านมากๆเลยนะคะที่พัฒนาระบบดีๆแบบนี้มาให้พวกเราขอบคุณ
ใช่ครับ ครับ ครับผม ครับ
ขอบคุณมากนะครับถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็สามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้อีกทางหนึ่งได้อย่างรวดเร็วด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามห้องข่าวฉุกเฉินรับอรุณกันค่ะ